สวัสดีครับ คลิปนี้มาบอกข่าวดี หลายคนคงได้ยินการประกาศข่าวของ Broadcom แล้วละครับว่า เขาให้ใช้ VMware Fusion และ VMware Workstation ฟรีสำหรับทุกกลุ่ม User โดยปกติแล้ว VMware Fusion และ Workstation เขาจะมี Personal Use และก็ Commercial Use นะครับ ซึ่งในวงการที่เขาใช้งานกันเนี่ย ทั้ง VMware Fusion ก็เป็น VMware Workstation ซึ่งจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา นั่นแหละให้เป็นนะครับ สามารถสร้าง Virtual Machine Guest ได้ แต่ถ้าเป็น VMware Fusion จะใช้สำหรับบนแพลตฟอร์มที่เป็นเครื่อง Mac นะครับ MacBook นะครับ และตระกูล Mac ทั้งหลายทั้งปวง และถ้าเป็น VMware Workstation เองก็จะเป็นซอฟต์แวร์ Virtualization ที่เอามาติดตั้งลงบนเครื่อง Windows 10 Windows 11 หรือ WindowsServer ก็แล้วแต่ และจำลองให้เครื่องเราเนี่ย ถ้าเรามีทรัพยากรเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งทรัพยากรเหล่านั้นเอาไปลง Windows เอาไปลง Linux อะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกับ VirtualBox ที่พวกเราใช้งาน หรือซอฟต์แวร์อื่นๆที่เราใช้งานนะครับ แต่ต้องบอกว่า VMware เองเนี่ยเขาเป็น tools ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้งานนะไม่ฟรีไม่ฟรีนะครับสำหรับองค์กรต่างๆที่ใช้งานนะไม่ฟรีต้องซื้อนะครับ ปัจจุบัน Broadcom ใจดีมาก และประกาศให้ใช้ฟรีในทุกๆกลุ่ม User นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องดีๆแบบนี้ก็เอามาฝากพวกเรา ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ คนที่ใช้ VMware Fusion ก็เป็นกลุ่มที่ใช้พวกตระกูล Mac นะตระกูล Apple นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอยู่บน PC นะครับ อยู่บน PC หรืออยู่บนโน้ตบุ๊กที่เป็นตระกูล Mac ถ้าใครใช้ Windows ก็ Workstation นะครับ เหมาะอย่างยิ่งในการทดลองทำแลบนั่นโน่นนี่ หรือคนที่เขาเป็น Dev นะมีโน้ตบุ๊กอยู่สเปคแรง มี external disk หรือ disk ข้างในความเร็วสูงก็เอามาจำลองทำแลบนั่นโน่นนี่ได้นะครับ อันนี้คือคุณประโยชน์ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ และในคลิปนี้เองพี่รักจะเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปดาวน์โหลด จะต้องทำยังไง น่าติดตามใช่ไหมครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ฝากด้วยครับ ท่านไหนที่นะครับ ดูคลิปของ TECHADOPT เป็นครั้งแรกนะครับ เข้ามาที่ TECHADOPT แล้วเนี่ย ฝากพวกเรากด subscribe ช่อง TECHADOPT พร้อมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนอย่างที่เห็นในที่พี่คลิกให้ดูตรงนี้นะครับ หรือท่านไหนก็ตามที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่อง TECHADOPT ก็สามารถที่จะกดปุ่ม Join นะครับ เพื่อเป็น Member TECHADOPT ได้นะครับ Member TECHADOPT ก็จะมีข้อดีนะครับ แน่นอนว่ามีคำถามอะไรต่างๆที่อยากจะให้คุยให้เล่าให้ฟังนะครับ หรือตอบคำถามในเชิง อยากจะ confirm อะไรบางอย่างพี่ช่วยได้นะครับ ช่อง TECHADOPT เราช่วยได้ แต่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาให้นะครับ มาถามไว้ได้จะช่วยตอบคำถามเชิง guideline ไว้ให้ และแน่นอนสำหรับคนที่เป็น member เนี่ยสามารถที่จะเรียนคอร์ส Windows Server 2022 ได้นะครับ จากคอร์ส Windows Server 2022 ก็จะมีความสำคัญกับพวกเราทุกคนเลย เพราะว่าโดยมากคนทำงานสาย IT เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่า handle Windows Server เป็นหลักในองค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้ก็พูดถึงตั้งแต่การติดตั้งการเลือกใช้เรื่องของ License นะครับ รวมทั้งเรื่องของ Active Directory นั่นไงนะครับ จากไม่เป็นได้เรียนรู้ก็จะเข้าใจและสามารถที่จะไปเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปทำงานได้จริง นั่นแหละคือคอร์สนี้ ซึ่งแต่ก่อนเป็นคอร์ส 4,000 บาท ปัจจุบันพี่รักยกมาไว้ให้กับเราสาวก TECHADOPT เหล่าแฟนพันธุ์แท้ และเรา VVIP นะครับ ในอนาคตก็จะมีคอร์สอื่นด้วย สามารถเป็น member ได้ตั้งแต่เดือนละ 50 บาท 150 บาท แล้วก็ 750 บาทนะครับ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไว้นะ คุณประโยชน์ที่ได้ก็มีอยู่นะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มเนื้อหาเลยนะครับ เรามาเริ่มเนื้อหาเลยว่า มันมีข่าวที่ประกาศออกมานะครับ นี่ครับ VMware Workstation Pro เห็นไหมครับ Workstation Pro นะ แต่ก่อนเนี่ยแพงเหมือนกันนะ VMware Workstation Pro เนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับสามารถโทษที VMware Workstation Pro นะครับ now available free for personal use แต่ปัจจุบันเนี่ยมีข่าวล่าสุดที่ออกมาอย่างที่พี่บอกก็คือ เขาออกมาสำหรับ for all แล้วอย่างที่เป็นพาดหัวในคลิปนี้นะพาดหัวข่าวในคลิปนี้นะครับ ก็นึกไม่ออกอีกทีนึงนะครับ เรามีคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ ปกติเพื่อนเพื่อนน้องๆ พี่ๆอาจจะไปใช้ VirtualBox นะครับ VirtualBox เองมันก็มีข้อดีแล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ มันอาจจะไม่คุ้นมือสำหรับใครใช้ Workstation อยู่แล้วบอกเลยว่ามัน friendly กว่าเยอะนะครับ คุณสามารถเอาโน้ตบุ๊กที่สเปคสูงๆแรมโน้ตบุ๊กสมัยนี้มันแรม 64 กิก 128 กิกก็น่าจะถึงแล้วมั้งนะครับ และดิสของเรามี external disk เป็น NVMe disk อย่างเงี้ย เราสามารถจำลองเครื่องเนี่ยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราเนี่ย ข้างบนอาจจะมีWindows 11 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่องเพื่อเอาไว้ test lab ส่วนตัวก็ทำได้นะครับ นอกจากเป็น Windows แล้วมันก็ยังเป็นพวก Ubuntu Linux ต่างๆได้นะครับ ซึ่งมันจะจัดการได้ง่ายทั้ง Network นั่นนู่นนี่ต่างๆ ได้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นตระกูล Mac ก็เป็น Fusion 13 นะ ถ้าเป็นพวก Pro เขาระบุเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน17 นะครับ ที่เขาให้ใช้ฟรีนะ ถ้า Fusion ก็เป็น 13 Pro นะครับ ทีนี้วิธีการเข้าใช้งานก็เป็นอย่างนี้ครับ วิธีการเข้าใช้งานนี่ก็ไปที่เว็บ Broadcom นั่นแหละนะครับ ไปที่เว็บ Broadcom นะไปที่เว็บ Broadcom นะครับ โดยก็เข้าไปที่ broadcom.com นะครับ broadcom.com แล้วคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปที่ support portal ให้ดูเลยดีกว่านะว่าไปตรงไหนนะครับ อันนี้ผม <coughs> ล็อกอินมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นพวกเราจะต้องมี user ที่เป็นนะครับ partner portal หรือ customer portal ก่อนนะครับ ก็ register เข้ามาก่อน พอ register เสร็จปุ๊บเข้ามาแล้ว ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ พวกเราก็สามารถเข้ามาเลือก VMware Foundation ตรงนี้ เลือกตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ VMware เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ เพื่อให้ง่ายในการที่จะเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการก็ search นะครับ อย่างเช่น Workstation สมมติใครจะดาวน์โหลด VMware Workstation ก็คลิกนะครับ ก็พิมพ์เพื่อ search เลยนะครับ มี Player และ Pro Player มันเป็นเวอร์ชันฟรีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ Player มันจะไม่ค่อยที่จะจัดการ Multi VM Guest ได้ดี มันจะเอาไว้สำหรับในการที่จะดึงแล้วมา Player นะครับ แต่ VMware Workstation Pro คือเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพกว่า จริงจังในการทำงานกว่า ซึ่งคนที่เขาใช้งานจริงจังในการทำงานทำ lab หรือ Dev นะครับ หรือ Dev เขาก็จะใช้ VMware Workstation Pro นะครับ อย่างที่เห็นอย่างที่พี่ให้ดูตัวนี้นะครับ VMware Workstation Pro นะครับ ถ้าสมมติว่า เอ้ย เราใช้เครื่อง Mac นะครับ พวกเราก็มาแค่นะครับ Search Fusion นะครับ Search Fusion ก็จะขึ้น VMware Fusion นะครับ VMware Fusion สำหรับคนที่ใช้เครื่อง Mac นะครับ แต่ก่อนผมใช้ MacBook นะครับ ผมก็โหลดตัวนี้มาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมใช้ Mac OS เสร็จปุ๊บเนี่ย เอาเข้าจริงไลฟ์สไตล์กลับมาพบว่า เฮ้ย หนีไม่พ้น Windows เว้ยนะครับ พอหนีไม่พ้น Windows ทำไง ก็นะครับหนึ่งไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่แน่นอนนะครับ ก็เอา VMware Fusion นี่แหละมาลงบนเครื่อง Mac นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถให้เครื่อง Mac นะครับ ติดตั้ง Windows ได้ โอเคไหมติดตั้ง Windows แล้วก็ใช้เครื่อง Mac ติดตั้ง Windows ตรงนั้นได้ โดยไม่ต้องใช้สมัยก่อน Mac มันยังมี Boot Camp สมัยนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่มีพวกเราก็คือใช้ VMware Fusion นั่นแหละ จะช่วยให้เครื่อง Mac ของเราเนี่ยมี Windows อยู่ข้างในได้ แล้วก็คุณอาจจะ boot Mac ขึ้นมาใช้อย่างอื่น แต่พอทำงานจริงจังปุ๊บคุณอาจจะเข้าไปใน Virtual Machine ที่คุณมีซึ่งเป็น Windows 11 เป็นต้นนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คลิกข้างในอย่างที่เห็นนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับ ถ้าเขาประกาศว่าฟรีเองเนี่ย มันจะต้องสามารถคลิกตรงนี้นะครับ I agree to the term and condition นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แสดงว่าดาวน์โหลดได้นะครับ เนี่ยเวอร์ชัน13 ดาวน์โหลดได้นะครับ 13.6 นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็คลิกตรงนี้ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรา อันนี้ยืนยันว่าใช้งานได้จริงนะครับ คุณต้องคลิก I agree to the term and condition ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ ผมขอกลับไปนะครับ ผมขอกลับไป เมื่อกี้นี้ผมดาวน์โหลด VMware Fusion สำหรับใครก็ตามที่ใช้ Mac ก็ทำอย่างที่พี่รักบอกนะครับ มีตั้งแต่ 12 13 10 12 11 นะครับ ล่าสุดคือ 13 นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Workstation ดูว่าจะดาวน์โหลดได้ไหมนะครับ Workstation นะครับ ผมก็มาที่ VMware Workstation Pro นะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะ list เวอร์ชันที่เป็น VMware Workstation Pro ให้นะครับ เขาบอกว่า 17 ก็ใช้งานได้นะครับ VMware Workstation Pro เนี่ย มันมีทั้งสำหรับ Windows และก็สำหรับ Linux นะครับ Linux ในที่นี้ก็คือโน้ตบุ๊กของเรา เราใช้ Linux ใช่ไหมครับ เราอาจจะถนัด Linux เราใช้ Linux เสร็จปุ๊บ Linux Desktop อย่างเช่น Ubuntu เป็นต้น เราก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน Linux นะครับ ถ้าใครใช้นะครับเวอร์ชันที่เป็น Windows ก็คลิกเข้ามาที่เป็นเวอร์ชัน17 นะ ปัจจุบันล่าสุดคือ Windows 10 VMware Workstation Pro เวอร์ชัน17 นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลือกลองดูซิ 17.6.1 เลือกเข้ามานะครับ พอเลือกเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เช่นเคยนะครับ ต้องมาเช็คด้วยกันนะเฮ้ย อันนี้ดาวน์โหลดได้แหละเนี่ย ดาวน์โหลดได้เลย พอดีผมคลิก I agree นะครับ Term of Condition เรียบร้อยเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ เฮ้ย ใช้งานได้นะครับ โหลดลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ใช้งานนะครับเนี่ย VMware Workstation 17 เวอร์ชันล่าสุด 17.6.1 Pro นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาไปลงที่เครื่องของเรานะ เครื่องของเรานะครับ ถ้าลงเสร็จปุ๊บก็จะได้แบบไหนล่ะนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ VMware นะครับ อันนี้คือถ้าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เนี่ย ผมเคยดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ VMware Workstation 17 Pro นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะมาสร้าง Virtual Machine นะครับ Custom Typical ต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ คุณก็ไปเลือกเอา ISO ของ Windows อะไรต่างๆที่คุณมีนะครับ สามารถที่จะ test ได้นะครับ คลิปนี้ผมคงยังไม่ test ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตว่าถ้าพวกเราต้องการนะครับ ที่จะทำการนะครับโหลด VMware Fusion หรือ VMware Workstation มาใช้ ซึ่งตอนนี้เรามีสิทธิ์ใช้ฟรีแล้วนะครับ ทำได้ยังไง อันนี้คือวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดประโยชน์กับพวกเราก็อยากให้กดไลค์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่า VMware Workstation มันใช้งานยังไง ดีไหมครับ โอเค เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ